สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ ยิปซีโอสิริกร
ยิปซีโอสิริกร รายการของเราในรอบนี้ ท่านอาจารย์โอ ก็มาเป็นประธานในรายการแล้วนะณบัดนี้นะกดแชร์ออกไปเซอืมเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
นะท่านอาจารย์โอผู้มีพลัง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ก็มาแล้วเอาไม่นะเดี๋ยวแชร์ก่อน ท่านอาจารย์โอก็มาแล้วกดแชร์ออกไปครับนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์อืมนะอย่าลืมนะครับนะกดแชร์ออกไปแซ่นะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ เพียงคนละเก้าพัน
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่น
ชื่อเล่นคำถาม
คำถาม
นะเข้ามากันได้นะขอรับ
ส่วนตัวมีค่าครูนะคะ ทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะสำหรับดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะไพ่เทพพลังจิตไพ่ยิปซีอย่างละเอียด ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ
อืม
ข้างหน้านี้ไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพไม่ดูไพ่เทพพลังจิตนะคะ ดูไพ่ยิปซีรู้เรื่องทั่วไปการงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษานะคะ ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นค่ะ
อืม
เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
อืม
เออเอาด้วย
เอามาครับ
มาแล้วมาแล้ว
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์มาแล้ว
คนแรกคือแชร์แล้วค่ะอายการเงินจะดีขึ้นไหมคะ
ก็หาได้อยู่นะครับไพ่ใบนี้นะ มันก็สามารถหาได้ครับนะ
มีจะดีขึ้น
นะดีขึ้นนะครับ เข้ามาได้นะครับนะ
คุณเหลงสามารถ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดท็อป
อืม
คุณเหลงอยากถามว่าจะมีเงินโชคลาภเข้ามาไหมคะ
ไม่มีครับไพ่มันว่างั้นนะของคุณเหลงนะ
อาจารย์ไม่แน่นอนนะคะ ไม่แน่นอน
อืม
คือถ้าอยากจะไปเสี่ยงโชคอ่ะ จะไม่แน่นอนเลยว่าจะได้เงิน
อืม
นะคะ
อืม
ถ้าอยู่ดีๆ อยู่เฉยๆเงี้ย โชคลาภฟุกๆก็ไม่มีเหมือนกัน
อืม
อืม หรืออาจจะมีก็ได้นะคะ คือไพ่บอกไม่แน่นอน
อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป
เพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ชื่อเล่นคำถาม สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นค่าครู เพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ เราก็งงว่าทำไมในไลฟ์สดอะไร อาจารย์เขาก็เอียงไปทางโน้น อาจารย์โอก็เอียงไปทางอาจารย์ท็อปอีก นั่งตรงๆกันดีกว่า
อืม
ท็อปต้องดูด้วยไหมอันเนี้ย
จานโอดูไง ให้จานโอดู
โอตั้งตั้งตั้งอย่างนี้ไง
อืม
จะได้ไม่ต้องแบบเอียงอ่ะ
อืม
แชร์แล้วค่ะ ปิ๊ง ปิ๊ง หรือปิ้งอ่ะ น่าจะปิ๊งนะปิ๊งต้องเป็นไมตรีนะคะ
มา
เอ่อ ยี่สิบแปด ความรักเป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้ไม่มีสถานะตอบไม่ได้ค่ะ
เป็นชู้
โสดแต่งงานหรือมีแฟน โสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
เป็นชู้ แอบคบ แอบคุย ต้องบอกสถานะครับ ถ้าไม่บอกสถานะไม่ตอบนะครับนะ แล้วแชร์ออกไปเนี่ยบอกให้คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ
อืม
แชร์ออกไปแซ่
อ่ะ แชร์แล้วค่ะนิด ยี่สิบหก คนที่เราชอบ เขาหยัง
เขาหยัง
จะทักมาหาเราอีกไม่ค่ะ
บอบอเขาไปกับคนอื่นนะเนี่ยไพ่มันเป็นอย่างนี้นะเนี่ย ไม่ยังไม่นะ ไม่มีเวลานี่
เขาเดินทาง
เขาเดินทางไม่มีเวลานะ
มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย
มาครับ
แชร์แล้วค่ะ
ปิ๊ง
ยี่สิบแปด มีแฟนค่ะ ความรักเป็นยังไงบ้างคะ อ่า ความรัก
ดีมีเมตตามหานิยม
สวีทหวานสดใสราบรื่นนะคะ มีความสุขมาก เป็นแฟนเฉยๆใช่ไหม ถ้าบอกว่าถ้ามีครอบครัวจะบอกว่าจะตั้งท้องเนาะนี้
อุทัยเหรอ
อุทัยสามสิบหกปอดและตับ ของผมปกติไม่ครับ ไม่ครับ ไม่ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูให้
เป็นโรคร้ายแรงปะ
คือผมจะดูให้แล้วกันว่าร้ายแรงไหมคุณต้องคุณต้องเสียเออคุณต้องประหยัดเงินไว้อะช่วงเนี้ยแล้วใบเนี้ยผมบอกได้แค่ว่า คุณต้องพิจารณาภายในคือขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้เลย
อะไรอะ
สี่เหรียญไงไพ่มันขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้เลย นะใช้เงินหมดไปกับ สุขภาพอะ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ดีนะคุณไปหายากิน ผมแนะนำนะไปกินภูคราว นะภูคราว
ภูคาว
เออภูคาวอ่ะจานโอบอกสิ
พลูคาว
ไปหาภูคาวกินอ่ะมันถูกหน่อย
พลูคาว
ถูกหน่อยแต่ว่าปอดและตับมันจะดีขึ้นมันมันแก้อักเสบนะ
เป็นสมุนไพรนะคะ
สมุนไพรไปหาสมุนไพรกิน
เขาเขียนเขียนด้วยเลยว่าเป็นแคปซูลนะ เป็นยาโบราณใช่ไหมอาจารย์ท็อป
อืมเออยาโบราณ
อืม หาในเน็ตดูก็ได้นะคะ ในเน็ตมีทุกอย่างนะคะ search เข้าไปนะคะ
อืม
พลูคาว พอ พาลอลิงสระอูพลู คาว คอควายสระอาวะแหวนนะคะ อ่านึกว่ามีคนถาม อาจารย์ท็อปพอแล้ว
อืม
ดื้อ ภาษาภาษาไทยเขาเขียนอย่างนี้เหรอไม่ครับ ไม่ค่ะ
ไม่
โอโอเขียนหาใครโอยังไหมอยู่เลยนะ
ไม่
อ่ะ โบราณไปไหมคำว่าไหมเนี่ยฮะ
ไม
เดี๋ยวนี้ต้องเขียนคำว่าไม่แล้วใช่ไหม
่ เออ
อืม
ไม่ ไม่
อะไรอะทำอะไรอะ
อ๋อไม่มีอะไรเขากำลังตีกันอยู่ <laughs> ปุ้ง <laughs> มา
มอไซค์
เออตีกับตำรวจนะ
ไหนตำรวจ
<laughs> อยู่ข้างหน้านู่นอ่ะ อืม
เดี๋ยวนี้เขาทำอะไรกัน
อันนี้ก็ชุมนุมก็ตีกับตำรวจอยู่ไงแยกดินแดงไง
ห้ามก๊อปปี้ดัดแปลงทำซ้ำก่อนไม่หรอ
เออ
อ้าวมีเข้ามาใหม่ยังไม่มี ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น คำถามค่ะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ต้องมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นนะคะ ถึงจะตอบ
กดแชร์ออกไปเซ
แชร์สาธารณะนะคะ ออกกันหมด เมื่อกี้มีอยู่
เดี๋ยวอาจารย์ท็อปต้องเข้าไปก่อนเป็นเป็นเน้นย้ำ
อาจารย์ท็อปไปช่วยช่วยพูดหน่อยค่ะ ช่วยพูดหน่อย
กดแชร์ออกไป เดี๋ยวดูเวลาดิเวลา
เพราะอาจารย์ท็อปเป็นคน
เวลาหมดแล้วใกล้หมดแล้ว
อ่าเขาเขาเรียกอะไร
เดี๋ยวโฆษณาก่อนโฆษณาก่อน
อ่ะ
เวลาใกล้หมดแล้ว
เพราะว่าคนชอบฟังอาจารย์ท็อปพูดนะคะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้แชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง นะโดยท่านอาจารย์โอ นะ โดยท่านอาจารย์โอ นะตามนี้ครับ
แล้วใครจะรู้เรื่องเหรอนั่นนะ
นะดูตามนี้ครับนะแล้วผมครับตามนี้ครับนะก็ติดต่อดูดวงส่วนตัวกันได้ครับมีค่าครูแน่นอน
อืม ค่ะ อ่าสนใจ สนใจดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะทักแชทมาได้นะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะเอาละ ก็ บัดนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วจริงๆนะ ก็เหลืออีกประมาณสามวินาที กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เร็วนะเร่งเครื่องหน่อย เร็วเร่งไม่ขึ้นแล้วมีแต่กดไลค์อย่างเดียวแชร์ก็ไม่ค่อยอยากจะแชร์กันไปแล้วนะเออนะ